แฟนๆกรี๊ดคุยอะไรกัน
ว่าจะถ่ายคลิปด้วยกันไหม รู้ไหมมันตอบว่าไง มันบอก
เก๋ไก๋โพสต์คลิปคู่ไบรท์อีกครั้งหลังจบรัก เจ็ด ปี อีกหนึ่งคู่รักยูทูบเบอร์คู่ดังระหว่างเก๋ไก๋สไลเดอร์กับสไปร์ เอส พี ดี ที่จบรักกันหลังจากคบหาดูใจกันมานานถึง เจ็ด ปี แต่เธอนะยืนยันว่าสามารถร่วมงานกันได้เหมือนเดิม และตอนนี้ขอใช้ชีวิตตัวเองอย่างอิสระแบบเต็มที่ ทำเอาแฟนคลับหลายคนนะครับใจหายไปเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดเก๋ไก๋สไลเดอร์เคลื่อนไหวคลิปสตอรี่ผ่าน ไอ จี คู่กับสไปร์อีกครั้งหนึ่งในคลิปเก๋ไก๋พูดว่าถามว่าจะถ่ายคลิปด้วยกันไหม รู้ไหมว่าตอบยังไง มันบอกว่าปวดหัวพร้อมกับหัวเราะนะครับ มาถ่ายด้วยกันสิเพื่อน ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ สรุปสั้นๆง่ายๆตามที่เก๋ไก๋บอก ถึงจะเป็นเพื่อนแต่ก็ยังร่วมงานกันได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ว่าจะถ่ายคลิปด้วยกันไหม รู้ไหมมันตอบว่าไง มันบอกว่าปวดหัว <laughs> มาถ่ายด้วยกันสิเพื่อน
ทำไมเพื่อนมานั่งตรงนี้อ่ะ
ก็เพื่อนรอเพื่อนถ่ายคลิป
แล้วทำไมเพื่อนเราเรามีสิวอะเพื่อน
มีเหมือนกัน
มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง